อะไรอ่ะ <laughs> พี่เกิดมาไงวะเนี่ยตีพีไปเลย จัดเกมเฮ้ยแล้วระดับเราครับผมก็ hard ไป นะมาอีทรง easy นะครับไม่ใช่สไตล์เรานะฮะ hard ไปเลยฮะจังหวะนี้ hard นะครับ hard ยากๆไปเลยครับผมเพราะ ง่ายๆนี่มันไม่ใช่สไตล์เราอยู่แล้วนะฮะมังกี้บัตซินี่อะไรอย่างอ่านต่างกันไม่ออกนะครับโทษที นะฮะโอเคครับเรามาอยู่ในห้อง
What a charming little hotel.
โรงแรมเหรอ ที่โรงแรมขนาดเล็กมีเสน่ห์
Bring back any memories?
นำความทรงจำกลับมาหรือยัง อะไรอะ เราความทรงจำหายเหรอ นี่อะไรอะเพชรเหรอ เฮ้ยแล้วมีตกแต่งด้วยกล้วยนะครับรู้เลยว่า ใครวะน่ะ ว่าต้องมีลิงเฮ้ย ลิงนี่ เฮ้ยอะไรเสียงอะไร เหมือนได้ยินเสียงคนเดินอะ เหมือนโรงแรมนี้จะเป็นตกแต่งด้วยธีมของลิงนะฮะทุกคนเอ้ยทำไมมืด อะไรโหแต่โหน่ายิ้มไม่เป็นมิตรเลยอะตรงนี้นะฮะเหมือนจะเป็นลิฟต์นะครับชั้นโถงหรือเปล่ามันต้องขึ้นไป <laughs> เกมผีที่ทำให้ขึ้นลิฟต์กันเห รอ
Going up?
โคตรปลอดภัยเลย บ้าเฮ้ย เป็นแบบธีมแบบ โบราณนะสมัยก่อนอะไรงั้น อะไรวะ
Now listen closely.
ตอนนี้ฟังอย่างใกล้ชิดฟัง
See those floating bits of crystal?
อะไรอ่ะ
Those are soul shards.
เหล่านี้เป็นเศษชิ้นจิตวิญญาณเหรอ ชิ้นส่วนของวิญญาณมนุษย์เอ้า
Fragments of human spirit scattered throughout the halls of this little maze.
กระจายอยู่ทั่ว ห้องโถงเขาวงกตเล็กๆนี้
Each crystal is a remnant of one
คริสตัลอันนี้เป็นส่วนที่เหลือ ของคนที่
who has met their end.
สิ้นสุดที่นี่
Gather them all,
เก็บ ทั้งหมด
and the first ring piece
และ ชิ้นแหวน ตัวแรกจะเป็นของคุณ
will be yours. One more thing.
อีกหนึ่งสิ่ง
You're not alone.
คุณไม่ได้อยู่คนเดียวอะ
There are monsters in here,
มี monster อยู่ที่นี่และเขากำลังมองหา
and they're looking for you.
คุณ
Here, you'll need this.
ที่นี่คุณจะต้องใช้สิ่ง
It can detect each shard's location.
นี้ มันสามารถตรวจจับตำแหน่งของ แต่ละชิ้น
It was left by the last
มันถูกทิ้งไว้ โดยคนสุดท้ายแขก
guest to disappoint me here.
ที่ทำให้ฉันผิดหวังที่นี่
Very
เฮียผู้หญิงฉลาดมากกูผู้ชาย
clever girl. Just not a very fast one.
เป็นนักวิ่งที่รวดเร็วด้วย
Enough instruction.
มีคำแนะนำ เพียงพอ
Break those boards and let's get this party started.
ทำลายบอร์ดเหล่านี้เริ่มปาร์ตี้กันเถอะ คือเราต้องรวบรวมเศษชิ้นส่วนวิญญาณนะครับผมที่หลงเหลือไว้จาก อีผู้หญิงก่อนหน้านี้ที่ทิ้งเอาไว้ไม่สนใจเว้ย เราไม่ได้อยู่คนเดียวไง มาไม่เป็นไรครับทุกคนลองดูโอเคเหมือนไอ้คริสตัลนี้เป็นชิ้นส่วนวิญญาณที่เขาบอกครับแต่อย่าลืมนะคุณว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียวคนลุก น่าจะมีน้องหน้าลิงนะอยู่กับเราด้วยนะเป็น เพื่อนหรือเปล่าเป็นเพื่อนหรือเป็นพี่หรือเป็นอะไรวะ นะโอ้ยแต่ว่า แต่ละทางก็จะมีรูปเฮ้ยอะไรอะไรอะไร what เตือนเมื่อกี้มันเตือนอะไรอะ not อะไรอะไร not อ่านไม่ทันนะโอเคเราเก็บคริสตัลนี้ไปครับเฮ้ยแต่ว่ามันมี map ให้เราดูอยู่นะว่าเรามีคริสตัลเท่าไหร่นะฮะแล้วก็ ห้องโถงเหมือนจะอยู่อีก ฝั่งนึงนะครับทุกคนแต่กูกลัวว่าต้องไป แต่ตอนนี้ยังไม่เห็น เจ้าหน้าที่พนักงานในโรงแรมนี้เลยนะครับเฮ้ยอะไรอะไร อะไรเนี่ยอะไรอะไรศัตรูมึนงงใครมึนงงอะไรอ้าว เอาตันกูยังไม่เจอเลยนะเนี่ย เคสีแดงครับศัตรูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้อะไรอะไรอะไรไปได้ไหมไปไปอ้าวอ้าว อะไรวะเมื่อกี้อะไรอ่ะทุกคนไม่รู้ผมเห็นตัวแล้วไม่รู้ผมเห็นตัวแล้วไม่รู้ นะแล้วห้องเดิมกูอยู่ไหนแล้วกูลืมไปแล้ว
Dead already? That's okay.
อะไรอ่ะ
Nobody liked you anyway.
เอาลิง ไอ้เวรเอ้ยแล้วเมื่อกี้คือได้ปะ เมื่อกี้คือเก็บให้ใช่ไหมเก็บไปให้เลี่ยงเก็บไปให้ไหม นะฮะโอเคเหมือนทางนี้เราจะยังไม่ได้เอานะผมก็ จัดเลยครับ ประตูเปิดไม่ได้หรอเปิดได้ไหมได้ โอเคไม่ได้ไม่อะไร เฮ้ย
Run, run! Death by monkey? Oh dear.
ได้ไหมวะ เฮ้ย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 
Run!
ลันกูลันอยู่ลันอยู่ลันอยู่ลันไปไหนล่ะ อันนี้มีคิตันเก็บคิตันไปก่อนครับ โอเคไปฝั่งนี้แล้วกัน เสียงอะไรเสียงข้างหลังเหรอว้าว ตัวเปิดเผยใครเปิดเผยกูล่ะใครเปิดเผยกูอ๋อ
Here he comes.
อันนั้น
It helps if you don't let them stab.
อยู่ในแมปนะทุกคน ต้อง อ้อมไว้อ้อมไว้เฮ้ยเอาแล้วมันอยู่ในแมปนี้เอา
That's what you get for monkeying around with murder monkeys.
มันเห็นแค่บางตัวดิ ชิบหายแล้ว <laughs> วิ่งไปวิ่งมาเหลือชีวิตเดียวอะไรอย่างเงี้ย โอเคครับ มีสองก้อนนะ โอเค เฮ้ยเสียงอะไรวะ เอาทางนี้ต่อ โอเคตรงนั้นเหมือนจะมีอะไรแดงๆนะเป็นคริสตัลแดงๆอ๋อ คริสตัลแดงนี่จะเปิดเผยที่ที่อยู่ของไอลิงนี่ครับ ใช่ปะวะ ใช่ไหมเมื่อกี้เหมือนจะขาดอันนึงนะโอเควิ่งกลับเท้าขาดอันนึง มันอยู่อีกฝั่งนึงของห้องโถงครับ ใช่ไหมก็อยู่ตรงนั้นโอเค แล้วกูต้องไปทางไหนอ่ะ เฮ้ยเอา มองไม่เห็นอ่ะดิเปิดไฟทำไมอะค่าไฟก็จ่าย
You gathered half of the shard.
อะไรอ่ะ เอาละโอเคครับทุกคนตอนนี้ยังโอเคอยู่นะ
I'm impressed. I would have thought you'd have been shredded.
ก่อน ผมขออนุญาตเก็บตามซอกให้มันนะ แต่เฮ้ยเสียงอะไรวะเสียงเหมือนคนวิ่งตามเลย เหมือนไปแล้วมึงไม่เหมือนแล้ว เป๊ะเลยอย่างงี้เป๊ะเลย โอ้ชัดเลย ชัดเลยครับโอ้โหกี่ตัววะน่ะกี่ตัวข้างหลังกูกี่ตัว โอ้ my god เออไปเอาติดอะไรล่ะว้า ติดอะไร รวบรวมยังรวบรวมยัง รวบรวมยังเอาไม่ต้องเอามาเก็บเหรอนี่ เสียงเหมือนคนตามเสียงเหมือนคนวิ่งเสียงเหมือนคนไล่ เสียงมันไม่ลิง เสียงมันไม่ลิง นะ เสียงลิง ทางไหนวะ คือไปทางไหน เสียงมันลิง ลิงแน่เลยอะไม่หันไม่หันเว้ย ไม่หันไม่กลับหลังหันใดๆทั้งนั้น ไม่กลับหลังหันไม่เห็นนี่หว่าไหนวะ โอเคได้อยู่ครับ ดิ มาดิ ยาวๆอะไรวะเนี่ย อะไร เอาเหรียญหายไปไหนหมดแล้วเหรอได้แล้วเหรอจบแล้วจบยังจบยัง จบเถอะเสียงมันลิงเลยเสียงมันลิงเลย มันยังอ่ะ ยังไม่หมดอีกเหรอโอเคข้างหลังมีนะแต่ว่า
Found you.
เก็บความรู้สึกไว้แต่ใจยังไม่บอกรักเธอ ใจมันรู้สึกเหงาแต่มันก็เปล่าเปลี่ยวเหลือเกิน โดยวันนี้ไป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 วิ่ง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  ถือมีดไปด้วยอ่ะโอ้โรงแรมอะไรวะเนี่ยไม่มาพักอะไรรอบหน้าเช็คเอาท์เลยนะ โอเคคู่ต่อสู้ถูกเปิดเผยนะฮะ เราหลบอ้อมมาครับโอ้โห ขีดหัววะน่ะ ขนาดยาขยันจ้างพนักงานซะด้วยนะไม่เป็นไรฮะตอนนี้ ทางนี้ทางนี้ครับทางนี้เฮ้ยโอ้โหเต็มเลยข้างหลัง โอ้โหแดงแดงฉาน อย่าใจเย็นใจเย็นพวกผมก็แค่ไอ อะไรนะไอ เฮียไอ้เว้ยผมก็แค่ลูกค้าคนนึงนะฮะผมมาพักผ่อนแค่นั้นเอง ขอพักผ่อนไม่ได้เหรอ ขอพักผ่อนหน่อยได้ไหม เดี๋ยววิ่งวิ่งไปครับดีนะว่าแต่ยังไม่มี stamina ถ้าเรากลับเข้าอันนี้เลยอ่ะ มันจะปลอดภัยปะ จะปลอดภัยไหมครับ
Got you! Run! Dead already? That's okay.
เข้าได้ยันห้องนั้นเลยดี กว่า
Nobody likes.
แต่เหมือนจะไม่มีใครในห้องนะผมว่าผมต้องไปเล่นโหมดคนเดียวโอเคตัว test ไปก่อนแล้วกันไป อะไรวะ จะปลา อะไรเนี่ยปลาหมอสีเหรอหมา อะไรวะ มาจอนี้ผมต้องเก็บคริสตัลให้ครบนะฮะ ผมจะพยายามเก็บรอบๆนี้ โอเค ฝั่งนู้นจะมีคริสตัลที่ใช้เปิดเผยตัวของศัตรูนะสีแดง โอเค เก็บเศษวิญญาณดีคริสตัลได้ล่ะ มันเป็นเศษวิญญาณนะแต่ว่าผมว่าลักษณะมันเหมือนคริสตัลมากกว่าเนาะ แต่ทีก็ลุ้นระทึกเร้าใจแล้วเกิน แล้วเสียงอะไรเสียงอะไรเสียงอะไรทุกคน เสียงอะไรวะ เฮียลิงนั่นแน่เลยอ้าว มาดิ อะไรนะเว้ย
That's what you get for monkeying around with murder monkeys.
มันจะมาตรงนี้เลยเหรอจุดเริ่มต้นเองนะ แล้วผมจะเห็นได้ไงว่ามันอยู่ตรงไหนอ่ะ พี่นี่อะไร เฮ้ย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  หยุดต่อหน้าต่อตาโอ้โหพระเจ้าจอร์จพูดไปใครจะเชื่อพูดไปใครจะเลื่อยพูดไปใครจะเปื่อย เฮ้ย โอ้โหเจ็บแต่นี้เก็บไปโอเคเฮ้ยเจอเหลืองๆแล้วเหลืองๆนี่คือทำให้มันหยุดได้นะ ตายแล้วคันนี้ไม่ต้องทำอะไรละ โอเค โอเค เมื่อกี้ขาดอันนึงอ่ะขอนะจะได้ไม่ต้องแวะกลับมาเอา น่าจะต้องเก็บให้หมด นะคิดว่า โอเคเสียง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 อะไรวะอยู่เดี๋ยวไอ้เสียงอะไรล่ะ เสียงไงเสียงไงโอเคโอเคแบบจังหวะนี้ โอ้มาแล้วตามมาติดติดข้างหลัง นักวิ่งมาราธอน
You've gathered part of the
เก่าปะเนี่ย
I'm impressed.
ปิด
I would have thought you'd have been
โอเค เอาไปเอาอันนี้ก่อนนะจะได้ไม่ต้องมาอีก เสียงมาแล้ว มันยังกี่ตัวคือแบบพนักงานเยอะมากอะเท่าที่จำได้นะฮะ เฮ้ยเสียงใกล้บ้าน
Dead already? That's okay.
เออเสียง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 อยู่ไหนเสียงอยู่ไหนเสียงอยู่ไหนเฮ้ยเฮ้ยว้า โอเค แป๊บโอเค เจอ เจอเจอ เจอโอเคมีขีดตั้นสีแดงแล้วเราจะเห็นตำแหน่งมันโอเค อยู่ข้างหลังเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเยอะขึ้นเลยวะเดี๋ยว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 โอ๊ยไม่แบ่งไปทำความสะอาดไปซักผ้าสักคนหนึ่งเหรอจะมาหากูไปเลยเฮ้ยต้อนรับแขกเยอะเกิน ไปโต๊ะอื่นมันก็ได้มีแต่ service แต่หน้าเคาน์เตอร์เต็มหลังเลยจังหวะนี้จังหวะนี้ มาดิมา แดงฉานเลยแดงจัด โอ้โหไอเสียงฮืดฮืดนี่คือแบบมึงเพิ่มตัวละครใช่ไหมเนี่ย โอเคซอยนี้มีครับซอยนี้มีคน ซอยนี้มีครับซอยนี้มี ผมวิ่งวนไปก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยวิ่งวนกลับมา จังหวะนี้ โอเคซอยนี้มีครับซอยนี้มี จัดไปเก็บหมดเก็บหมดโอเคสีแดง โอเคเราจะได้รู้ตำแหน่งศัตรูนะฮะ แต่ว่าไม่เห็นเลยอะไปไหนกันแล้ววะอ่ะไป เนี่ยทำตามคำแนะนำอ่ะ ดีนะเนี่ยทำตามเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย จะไม่เห็นเรียบร้อยแล้วเนี่ย ทางไหนดีอะทางไหนดี อันนี้ครับทางนี้ อันนี้ทางนี้ ทางนี้ไปก่อนครับทุกคนวิ่งวิ่งยาวไปก่อนครับ แล้วค่อยวนกลับมาครับจังหวะนี้ วนก็ไปไหนดิวนก็ไปไหนนี่ไง โอเคเรามีคิตตันแดงครับคิตตันแดง รู้ถึง เฮ้ยมันมาแล้ว ตันแดงนะครับรู้ถึงตำแหน่งของศัตรูเป็นอย่างดีเฮ้ยทำไมมันวิ่งไวอ่ะ อย่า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  มาดิ โอเคเก็บไปครับกี่อันเนี่ยหมดหรือยังตอนไหนจะหมดหมดกี่โมง นะครับหยุดไอ้กูรู้ แล้วโอ้เสียงตามติด โอ้กลับบ้านกูเลยไปเนี่ย โอ้เสียงตามติดมากครับทุกคนจังหวะนี้โอ้ไม่ทันได้เลี้ยวชิบหาย ชิบหายแล้วอะไรฮะ วนไปก่อนจังหวะนี้ วนไปก่อนมิน วนไปนะทุกคน วนไปก่อนวนไปก่อน วนไปก่อน วนไปก่อน วนวนเดี๋ยววนเยอะไปแล้วไหนวะเนี่ยอีกเลี้ยวเลี้ยวครับเลี้ยวหักมุมขวาปรับมุมมองครับเปลี่ยนมุมกลับปรับมุมมอง โอเคแล้ววนกลับมาตรงนี้
It's closing in!
เออ
Hurry!
เออกูรู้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 โอเคตรงนี้มีกีตาร์แดงครับจะได้ดูศัตรูโอเคศัตรูอยู่ข้างหลังครับ ไอ้ลิงมึงไปทางอื่นบ้างก็ได้เฮ้ยไอชิบหายไปทางไหนล่ะไปทางไหนล่ะ
Dead already? That's okay. Nobody liked you anyway.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาเลยเหรอยังไม่ทันทำอะไรเลยวะคือ มันดักจุดเกิดเดี๋ยวนี้เล่นเป็น พวกนี้มันเล่นเป็นนะทุกคนเฮ้ยแต่อยู่ข้างหลังขอไปข้างหลังได้ปะ เดี๋ยวไปดิ มาครับ เฮ้ย
Run! โอ้ย Death by monkey? Oh dear, how embarrassing.
ไม่ใช่ชีวิตเดียวแล้ว โอเค ไปกัน เฮ้ยลิงโอ้โหวิ่งดักหน้าเลยเดี๋ยวนี้เป็นในรู้เยอะไงทางไหนทางไหนทางนี้ไงวะ ทางไหนล่ะ
That's what you get for monkeying around with murder monkeys. You are dead.
เฮ้ยแมวแมวเอาไอ้ยาเลยสิยาเฮ้ย